เหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้า พ.ศ. สองห้าสามเก้า เหรียญแบบไหนล่ะที่ราคาสูงถึง หนึ่งหมื่น บาท ตามมือใหม่ขายเหรียญไปหาความจริงกันไป ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ สำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่านะฮะถ้าหากกระผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะฮะและส่วนใครที่ดูแล้วไม่ถูกใจหรือไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านไปเลยนะครับผมเพราะผมมาพูดในมุมของนักสะสมนะครับผมมาพูดในมุมของนักรีวิวนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะเข้าเรื่องนะครับผม
วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ 5 บาทรัชกาลที่เก้านะฮะ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ แบบไหนราคาเป็นหมื่นนะครับผมเป็นเช่นไรเราไปหาความจริงกันครับไปกันไป โอเคนะครับเราเอาเรื่องของราคาก่อนไหมครับสำหรับเหรียญ 5 บาท ปีสามเก้าราคาใช่ไหมครับเหรียญปกติ ถ้าผ่านการใช้หมุนเหรียญหมุนเวียนแบบผ่านการใช้แบบยังไม่มีราคานะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านการใช้แบบคือยูเอ็นซีแบบว่ามันอยู่ในถุงอยู่ในหลอดอะไรประมาณนั้นนะก็อาจจะได้แล้วแต่คนซื้อด้วยนะครับเจ็ดแปดบาทหกเจ็ดบาทก็ว่ากันไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีแบบมีราคาแบบมีพระเศียรตรงพระเศียรกลับแบบนั้นก็มีราคานะครับแล้วก็จะมีแบบหัวหัวแล้วก็มีแบบก้อยๆแบบนั้นก็มีราคาสูงนะครับแต่ส่วนเหรียญปกติยังไม่มีราคาหลักหมื่นนะครับผมโอเคนะครับและแบบไหนล่ะที่มีราคา หลักหมื่นก็ผมก็เห็นใน กลุ่มในเพจในช่องหลายๆช่องช่องใหญ่ๆร้านใหญ่ที่เขารับซื้อกันอยู่มันไม่ใช่แบบนี้นะครับคือ ปีสามเก้านี่เขาผลิตออกมาสองรุ่นนะครับผมก็จะมี ก็อันนี้คือเหรียญหมุนเวียนเหรียญปกตินะครับก็จะมีอีกเหรียญหนึ่งก็เหรียญปีสามเก้าเหมือนกันครับเหรียญปีสามเก้านี่ก็จะเป็นเหรียญ อ่าเหรียญแบบนี้ก็จะเป็นพระเศียรตรงนะครับก็อ่า ฉลองศิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับผม ก็วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเหรียญกาญจนานะฮะก็มันจะมีอยู่สองรุ่นนะครับเดี๋ยวผมเอาเอาเอาให้สามเก้าเหมือนกันนะฮะ มีสองแบบสองรุ่นนะครับ ก็ ฝั่งนี้จะเป็นปีสามเก้าปกติเหรียญหมุนเวียนก็เหมือนกันทั้งสองเหรียญเลยฝั่งนี้ก็อ่าปีสามเก้าปกติฝั่งนี้ก็จะเป็นเหรียญปีสามเก้ากัญจนานะฮะ ส่วนด้านหน้าเป็นยังไงล่ะพระพักจะไม่เหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นปีสามเก้าปกติก็ พระพักเฉียงนะฮะถ้าเป็นอ่าปีสามเก้ากัญจนาก็ พระเศียรตรงนะฮะ และส่วนแบบไหนล่ะที่เขาบอกกันว่ากันว่าหลักหมื่นนะครับผมเอาผมผมไม่มีตัวอย่างผมจะเปรียบเทียบให้ดูให้ ก็ถ้าเป็นเหรียญปกติปีสามเก้าใช่ไหมครับ โอเคนะครับ แบบนี้ใช่ไหมครับด้านหลังก็ปีสามเก้าประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติใช่ไหมครับส่วนด้านหน้าเขาว่ากันว่านี่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งก็จะเป็น
เขาบอก
สำหรับเหรียญนี้ก็ได้นะครับด้านหลังก็จะเป็นเหรียญอ่ากัญจนาใช่ไหมครับด้านหน้าพระพักตรงใช่ไหมครับถ้าหากใครนี้เหรียญ
ใครไปเจอ
ด้านหลังก็เป็นเหรียญปีสามเก้าปกติใช่ไหมครับด้านหน้าก็เป็นพระเศียรตรงเหมือนกัญจนาแบบนี้แบบนั้นถึงจะมีราคานะครับผมแต่ถามว่าสูงไหมเป็นหมื่นไหมผมไม่แน่ใจว่าจะสูงขนาดนั้นไหมครับแล้วแต่แล้วแต่บางช่องที่เขามีเขาเงินหนาเขาก็อาจจะจ่ายไหวนะครับสำหรับแบบนี้นะครับ หมุนดูพยายามหมุนดูนะครับประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็สามารถทำได้นะครับผมส่วนอีกแบบหนึ่งก็ด้านหน้าก็จะเป็นพระเศียรเฉียง ด้านหลังก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบเหมือนกัญจนาครับผมหมุนดู ด้านหน้าไม่ใช่พระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรเฉียงประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแต่ส่วนตัวผมว่าเห็นเขาว่าแบบผลิตผิดพลาดนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับแต่ว่านักสะสมหลายๆกลุ่มเขาก็บอกว่ามีนะครับผม ก็ผมก็ไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับใครว่าจริงไม่จริงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมว่าเราก็ไปพูดแบบ ไปว่าเขาก็ไม่ได้นะครับผมแต่ถามว่ามีอยู่จริงไหม ก็คงจะมีอยู่จริงนะครับ มั้งครับผมคิดว่านะแต่ส่วนตัวผมว่าผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้นะครับท้ายนะฮะ ถ้าเป็นเหรียญปีสามเก้าปกติไม่มีราคานะครับผมประมาณนี้นะฮะ ส่วนราคาเป็นหลักเป็นหมื่นก็แบบคร่าวๆแบบเมื่อกี้ถามว่าหาข้อมูลมาจากไหนข้อมูลก็มีเยอะมากครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็โอเคนะครับประมาณนี้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายแล้วกันผมว่าส่วนตัวผมผมว่าผมผมว่าผมไม่เคยเจอนะครับผม
ก็คงจะได้นะครับ
แต่เห็นหลายๆคนเขาก็บอกว่ามีนะครับส่วนตัวผมผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่าเหรียญปกติไม่มีราคานะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ หากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
ข้อมูลข้อมูล
แล้วตกหล่นอะไรไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมลิ้นรัวไปหมดแล้วนะฮะโอเคนะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ อ๋อขออนุญาตถ้าใครที่ดูจบแล้วท้ายคลิปมันจะมี playlist ต่อนะครับท่านผู้ชมสามารถดูต่อได้มันจะมีอ่าหลายคลิปนะครับผมมันจะมีขึ้นมาอยู่ท้ายคลิปท้ายๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับผมตอนเย็นๆก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวแบงค์ ธนบัตรแบบเก้านะครับผมชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทรุ่นที่สี่นะครับผมเดี๋ยว ถ้าใครที่อยากรอดูก็ subscribe ไว้เลยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไปแจ้งเตือนที่มือถือของเพื่อนๆนะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวส่วนอ่าเป็นแบงค์หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกนะครับผมนะก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ประมาณนี้นะ
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับสวัสดีครับ